หมู่บ้านเทพมงคลนะคะอยู่ที่ถนนพระรามสองซอยสองที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาครมีการร้องเรียนเข้ามาค่ะอาจารย์คะเขาบอกว่าบริเวณคลองมีขยะลอยเกลื่อนเต็มไปหมดเลยนะคะส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณก็ได้รับผลกระทบอยู่แล้วถ้าเราลองนึกสภาพดูถ้าเป็นตัวเราเองนะคะทีนี้ค่ะเราส่งทีมงานลงพื้นที่นะคะไปดูว่าเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณนันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ค่ะ
ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อครับ ครับ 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 ครับ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านชุมชนในหมู่บ้านเทพมงคล ซึ่งจะไปบรรจบกับแม่น้ำท่าจีน แต่ด้วยขยะที่ลอยเต็มเกลื่อนแม่น้ำ อีกทั้งยังมีหญ้าขวางกั้น ทำให้น้ำไม่สามารถไหลผ่านไปได้ ซึ่งนอกจากขยะแล้วยังมีสัตว์เลื้อยคลานทั้งตัวเงินตัวทอง งู ตะขาบ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน โดยจากการพูดคุยทำให้ทราบว่าเมื่อสิบปีก่อน แม่น้ำสายนี้ใสสะอาด มีสัตว์น้ำหลายชนิด เด็กๆสามารถลงไปว่ายน้ำได้แต่เมื่อมีนิคมอุตสาหกรรม เช่น ทะเลไทยและตลาดกุ้งมาตั้ง กลับปล่อยน้ำเสียลงมา อีกทั้งคนงานชาวพม่ายังทิ้งขยะลงมาในคลอง อย่างไม่คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมา ซึ่งจากที่ทีมงานลงสำรวจทำให้ทราบว่า นอกจากขยะที่เยอะจนทำลายบรรยากาศการอยู่อาศัยแล้ว ยังมีกลิ่นเหม็นจนแสบจมูกอีกด้วย
ก็มันเหม็นกลิ่นมันส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็น้ำบางทีมันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ ไหลเอ่อขึ้นมาน้ำมันท่วมอะไรพวกเนี้ยค่ะ กลิ่นมันเหม็นมาก และนี่มันไม่ไหลเลยอ่ะมันเอ่ออยู่อย่างเงี้ยกลิ่นมันคุ้งมากเลยบางทีมีเหมือนมีกุ้งมีอะไรลอยมาอย่างเงี้ย นี่มันไม่ไหลกลับเลยนะมันอยู่อย่างนี้ตลอดเลยมันก็มีกลิ่นกันเราต้องทนอ่ะบ้านอยู่อย่างนี้น้องใช่ไหมคะ มันต้องทนอ่ะแล้วไม่รู้จะไป เรียกร้องใครยังไง
นอนจะไม่ได้นอนแถวเนี้ย กลางคืนก็เหม็นกลางวันก็เหม็น เหม็นนะลำบาก ที่เข้าไปห้องปิดประตู เหม็น ยิ่งผมเดี๋ยวฝนตกมาใหม่ๆเหม็น ถ้าฝนตกน้ำขี้โคลนมันขึ้น เหม็นนี่เหม็นมาก
มันก็มีขยะลอยมาจากตามท้องคลองเนี่ยนะคะ มันจะไหลมาทั่วมันจะไปติดอยู่ตรงนั้น มันมีหญ้าอยู่ตรงนั้นนะคะ มันก็จะไปติดอยู่ตรงนั้นก็จะแพะอยู่ตรงนั้นมากเลยค่ะ
เราใช้ชีวิตลำบากไหมคะแบบนี้
ก็ลำบากค่ะ นะแต่มันมันมันเหม็นมากเลยอะน้ำน้อยๆถ้าน้ำน้อยกว่านี้มันจะเหม็นมากน้ำมันก็จะดำเหม็นเลยอะค่ะ
ทีมงานจึงประสานงานไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าทราย ถึงปัญหาที่ประชาชนเรียกร้องมา ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติงาน เนื่องจากในพื้นที่สมุทรสาครนะคะมีโรงงานและนิคมอยู่เยอะค่ะทำให้คนของสาธารณสุขนะคะต้องทำงานหนักไม่สามารถทำงานนอกเหนือได้ค่ะแต่ทางอบต.ท่าทรายเล็งเห็นแล้วนะคะว่าปัญหานี้มีความสำคัญเร่งด่วนจึงได้จัดเจ้าหน้าที่นะคะจากดับเพลิงและกองช่างลงมาปฏิบัติหน้าที่เก็บขยะในวันนี้แทนค่ะ
เขาก็บอกว่า ร้องมาลำดับขั้นหรือเปล่าร้องมาอบต.
คือตอนนี้ของอบตท่าทรายเนี่ยมีความเดือดร้อนเรื่อง คนงานที่จะต้องไปใช้ ส่วนอื่นซะเยอะถึงได้มีคนงานมาน้อยค่อนข้างน้อยนะฮะแต่เราก็จะทำให้เรียบร้อย ภายในวันเดียว
ค่ะ
ครับผม
เราเอาคนมากี่คนคะวันนี้
เอ่อประมาณห้าหกคนฮะ พอเรามีกัน
แล้วก็มีการเอาเรือเอาอะไรมาด้วย
ครับผมมีการเอาเรือใส่รถมาแล้วก็มาลง <coughs> ขนขยะใส่ถัง เอ่อไปทิ้งบ่อขยะ
โดยบอกเพิ่มเติมว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นเขตรับผิดชอบร่วมกันหากจะทำให้แม่น้ำนี้ใสสะอาดต้องขุดลอกตลอดสายซึ่งด้านตรงข้ามก็เจอปัญหาน้ำเน่าส่งกลิ่นเหม็นเช่นกันแต่อยู่ในเขตของเทศบาลสมุทรสาครส่วนต้นน้ำอยู่ในเขตความรับผิดชอบของอบต.ท่าจีนคาดว่าเดือนหน้าจะสามารถตั้งงบประมาณขุดลอกได้และจะขอความร่วมมือไปยังเทศบาลและอบต.ท่าจีนส่วนประชาชนในหมู่บ้านต่างออกมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่เก็บกวาดขยะซึ่งใช้เวลากว่าครึ่งวันในการปฏิบัติงานในครั้งนี้ หลังจากที่เจ้าหน้าที่มาทำเรารู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อก็ดีค่ะ <laughs> จะได้ไม่เหม็น
แต่ตอนนี้ก็คือโล่งขึ้น
ตอนนี้ก็โล่งขึ้นโล่งขึ้น ฝนตกก็จะได้น้ำจะได้ใสหน่อยนะอ่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณหนูด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เบื้องต้นทางอบต.ท่าทรายผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันเก็บขยะสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในคลองนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและในอนาคตค่ะอาจจะได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะประสานงานให้คลองแห่งนี้กลับมาใสสะอาดอีกครั้ง มณฑลรัตนวลีถ่ายภาพนันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ สน.Banyen รายงาน
ครับก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่ช่วยเหลือประชาชนนะครับซึ่งทางรายการสอนอ Banyen ก็ขอเป็นอีกสื่อกลางหนึ่งในการช่วยเหลือประชาชนครับผม
ค่ะ ก็ต้องบอกนะคะว่ามีเรื่องแบบนี้บอกเข้ามาได้ เราจะส่งทีมงานติดตามไปนะคะ
ครับ ครับ